ลุ้นติ๊กมีใหม่ ชาวเน็ตโผล่กลางไอจีติ๊กบิ๊กบราเธอร์ให้มีแฟนใหม่หลังอดีตสามีศรรามลุ้น return กับอดีตคนรักเก่า ซึ่งทำเอาหลายๆคนถึงกับจับตามองนะครับ เมื่อทางด้านน้ำฝนทวีพรอดีตคนรักของหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับ ว่าระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์ใจนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอนะครับ สวัสดีเดือนตุลาคม ขอให้เป็นเดือนที่โชคดี ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ กัลยาณมิตรทุกๆท่าน ซึ่งดูเหมือนว่าแฮชแท็กของสาวน้ำฝนเนี่ยคล้ายคลึงกับหนุ่มศรรามนะครับ ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยอดว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมา return กันอีกครั้งหรือเปล่านะครับ ล่าสุดทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่เธอกำลังเตรียมทำงานระบุแคปชั่นว่า Save me รักตัวเองนะ เธอเก่ง เธอจะผ่านอุปสรรคไปได้ เพราะเธอคือแม่วีจิ ซึ่งงานนี้ทางด้านชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของติ๊กบิ๊กบราเธอร์เอาไว้ว่าถ้าติ๊กมีใหม่จะยินดีด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านชาวเน็ตรายอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยให้ติ๊กบิ๊กบราเธอร์เดินหน้าต่อไปไม่หวนกลับหลังแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์ว่านะครับเห็นด้วยนะเราชอบเม้นต์นี้คุณจางเห็นด้วยค่ะแล้วก็คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าจริงที่สุดเดินหน้าไปให้สัสสัสแล้วค่อยกลับมาหาหน้าที่แม่ ลูกตัดขาดไม่ขาดอยู่แล้วแหละ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน